สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้ค่ะพามากินก๋วยเตี๋ยวร้านแซ่บๆเนาะค่ะ เบิ่งน้ำซุปก่อนค่ะพุ่นน่ะ ดูพี่น้อง แซ่บบ่ค่ะ สั่งเด้อค่ะเป็นเส้นหมี่ขาวเหมือนเดิมเนาะค่ะของเสริมพิเศษเส้นหมี่แล้วก็ของในหูดำกะเอามาม่าเนาะค่ะ แซ่บบ่ค่ะมาพี่น้อง ลวกแล้วค่ะ <laughs> ถ้วยใหญ่เส้นหมี่ค่ะ โอ้ย นี่ไฮไลท์ก็คือลูกชิ้นใหญ่เลยดิเนี่ยเนาะมื้อนี้มีอยู่ค่ะ เช้าๆนี่จะมีอยู่แล้วค่ะคันไก่เที่ยงไปเนี่ยกะลองมาได้ <laughs> บางมื้อคนหลายกะต้องเฝ้ามาค่ะ เนื้อเปื่อยบ่มีมันบ่แม่นหยวก
มีค่ะเนื้อเปื่อยน้ำหมาเนื้อเปื่อยผสมเนาะ
เนื้อเปื่อยน้ำเลือดจ้ะ <laughs> แซ่บค่ะก๋วยเตี๋ยวกินย้ำใดกะแซ่บย้ำนั่นเด้อค่ะ อันน้ำตกสุกๆของเสือ
ค่ะ
มักน้ำตกแต่ว่าเอาแบบสุกๆเลยค่ะ นี่ให้ได้ค่ะลูกชิ้นใหญ่พี่น้อง <laughs> อาจจะมีลูกใหญ่ๆกว่านี้นะ แต่ว่ามือละหาลูกผู้ใดจะได้กิน ลูกใหญ่ๆก็จังเพิ่นขายอยู่หั่นอีหยังก็ล่ะ เพิ่นออกคลิปอยู่ ซุบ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 อ่ะ
น้ำซุปอีกว่านั่นล่ะ
อันนั้นน้อยๆนอน เป็นคนมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำลายค่ะ <laughs> เสร็จละจัดผักกันนะบัดเนี่ยค่ะ กันค่ะ ผักสดๆแซ่บๆเนาะค่ะ ไผเนี่ยบักทั่วก็เริ่มมีหลายแล้วเนาะซุมื้อนี้เนาะว่าบ่เนาะ หอมป่น หอมขาว
พริกวะ
หอมขาวพริกน้อย
ไปเนาะ
ไปพี่น้อง
นี่
น้ำน้อยหนึ่ง โอ้ย เผ็ด ร้านนี้พริก ใส่ทุกพริกค่ะ อันนี้แนวหมักนี่พริกดอง พริกดอง
พริกหนึ่ง
พริกหนึ่ง แซ่บๆก๋วยเตี๋ยวนี่เครื่องมันหลายเนาะเธอเนาะ เพิ่นกับพาเฮ็ดกินนี่ล่ะเครื่องหลายแต่ว่ามันก็แซ่บยังบ่หมดอีกอยู่ คนบางคนมักมันก็ใส่ซีอิ๊วดำพร้อมเด้อค่ะ ซีอิ๊วดำพร้อม ซอสพริก น้ำมันยังบ่เค็มหรอกน้ำปลา แซ่บๆบางมื้อก็ยันปรุงบ่ครบ ผู้ใดก็ต้องมาไว้นี่เนาะ ขายดีก็แม่นก๋วยเตี๋ยวบ่แม่นมีแต่สาวเฉิ่มเด้ค่ะมัก
เดี๋ยวให้บ้านครับ
ก็ อันบ่แม่นแต่ก๋วยบ่แม่นแต่เฮาเนี่ยมักก๋วยเตี๋ยวคือว่าบ่ล่ะ
อืม
คนก็กินทุกมื้อ ไปค่ะบัดนี้พี่น้องให้นายหูดำเพิ่นนั่นปรุงก่อนค่ะมันจะแซ่บนี่ลูกชิ้นใหญ่ มาบัดนี้ค่ะกินก๋วยเตี๋ยวนำกันค่ะเฮ้ยให้พี่น้องมาได้เถอะพุ่นเส้น เต็มถ้วยค่ะ ขออนุญาตถอดแมสเด้อค่ะ เดี๋ยวตักกะปิกัน กะปิจิ้มใส่จานต่างหากเนาะค่ะ ปิดไว้ก่อน หาค่ะบัดนี้กินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนำกันค่ะ หิวข้าว
ไม่ชอบอาหารนี่อย่างที่กินเลย พิซซ่า ว้า สปาเกตตีกับพิซซ่าแบบเคยกินบอกเขากินไม่เลยสปาเกตตีอ่ะเคยกินครั้งหนึ่งพิซซ่าแค่ในตักเป็นโคตรแซ่บสปาเกตตีน่ะแล้วก็กินบ่ เราก็กินมันหลาย แต่บ่จับบ่เป็นหยังบ่จับ เอาเลย
ปรุงเส้นสมจังหน่อยนึง
บ่จับบ่เป็นหยัง ต้องไปรอเดี๋ยวมาสลงกิน ต้นแก่น เป็นผักก็บดทำไง
เอาไปน้อยๆหน่อย
ไม่ต้องแก่ไหม
เห็นไปด้วยเนาะ
กินเลยของหางตัวเดียว เกี่ยวที่เกี่ยวไป เขากินบ่บด นอนเลย กินดีละอันแม่
ยาบักพริก
รอไว้ก่อน ก็ยังหูบ่น่ะ แล้วก็ สองลูก สอง เจ้าเองกำลังสอน นี่ของล่างมือก็นะ
ผักหอมขาวตะกี้บ่กินเลยเลยค่ะ สมัยตะกี้กินบ่เป็น มันจิ๋ว จิ้มกะปิค่ะ
ถ้าติดก่อน
แซ่บบ่เนี่ย สมัยนี้
หืม
แซ่บ
มันเป็นยอดลูกชิ้น
บาง
แต่กี้บ่มักผักอันนี้มันขิว
บางมือต้อง
มันไม่ได้มักกิน
ฉีดวัคซีนให้เพื่อนด้วยไหมป่ายังไม่ได้ฉีด มันอย่างนั้นต้องเจ็บหรือแต่ตัวเราด้วยเนี่ย แต่น้อย มันเริ่มไม่ได้ บอล คุณต้องทำอะไร แต่กี้นั่นอยู่เป็น
เว้าเก่งกระโดด
ยังบ่เสาเลย
โอ้บับ
บางแห้งแห้ง
คุณซ้ำมันก็จะเว้าเก่งอยู่เด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเว้าอัน ยังต่อความบ่ได้นะ เออ พอต่อคำบ่ได้
แก้วไหม
พัฒนาการเว้าซ่า
มันจะเอียง มันจะตั้งไปตั้งข้างหน้า ตั้งข้างหลังมันจะเอียง รถมันจะหนี น้ำเอียง มันเจ็บ อันที่สามบ่เอียงล่ะ อันที่สองเอียง
หมด หม่ำเพี้ยนมันไม่ได้หรอก เมื่อไหร่
เอาละ
เดี๋ยวไปก็ไม่เห็นนะ
มันเต็มเลย
กินง่ายดีก๋วยเตี๋ยว คนก็เลยมักเนาะ
ที่มากินก๋วยเตี๋ยว
แล้ว มันมอนคออีกค่ะ
อืม
แต่ว่าคันก๋วยเตี๋ยวร้านไหนบ่มีผักจะได้ขายปะ
บ่ กรุงเทพเด้ มีผัก
หืม
มีผัก
จะกินที่เดียวเลย
หมายถึงบ้านเขานี่นะ
ส่วนมากบ่ค่อยมี ว่าบ่มีร้านผัก
ถ้ากินว่าดีเด้หน้าป้าก็ช่วยได้ มันอยู่ข้างๆ โอ้โห แล้วก็
มีทุกร้านเนาะ
ขนาดร้านข้าวปุ้นยังมี ข้าวปุ้นสดยังมีผักยังไงอยู่เลย
ร้านข้าวปุ้นฮ้อนก็บ่ได้ไปกิน
เพื่อจะกินกับน้ำ
ไปซื้อลอตเตอรี่จะเทื่อนี้นะพี่น้อง เลขท้ายก็ยังดี
นั่งตรงไหนล่ะ
เรามีโมเมนต์นะ
แล้วก็นั่งทางอยู่อีกเรียกโต๊ะโลด
อึ้งวันละใบสองใบนี่ก็ยังไม่ถึง
วันหลังเพิ่นมานั่งโต๊ะนั่นบ่ได้นั่ง
มันไม่หยอกนะกันเท่านั้น
นั่งโต๊ะข้างๆ บ่ได้ชนกัน ซ้ำกัน ผมว่าต้องกินน้ำตา
มื้อนี้แดดคัก แล้วห่อเหลี่ยมมือ
ห่อหนึ่ง ห่อหนึ่งลูกมือ
มื้อนี้แดดดี
น้ำปลาก็กินเบิด เดี๋ยวเอาวะ
เป็นว่าร้านอาหารใหญ่ติ
ใหญ่ รีวิวน้ำครับ คนฝรั่งเลย มีระเบียงเป็นระเบียงนะ
แล้วมันอาหาร ร้านอาหารฝรั่งเนาะ
อาหารไทยเนี่ย
นั้นแหละหน่อยอย่าไปเบิ่งนะ เห็นแต่เสาเข็มค่ะใหญ่ๆ
น้ำเปล่าบ่
มื้อนี้แซ่บเด้ บ่แม่นมื้อเผ็ด
นั่นนี่วะ
เออหวาน
เรื่องเครื่องก็มีเนี่ยเห็นป่ะ เรื่องเครื่องก็มีน้ำ กินน้ำยัง แต่ว่าต้องกินเก่าให้เบิดก่อนค่อยเอาอันใหม่ได้
ก็นี่น้ำน้ำ
น้ำสไป
น้ำสไปเป็นน้ำต้องกิน
เก่าเบิดยังจะเอาอันใหม่
ต้องกินเบิดละ
เก่าเบิดค่อยเอาอันใหม่เลย
กินน้ำ
ลูกเสียเธอ
กินน้ำแล้วกิน
เบิดยังของพี่น้อง
กินน้ำแล้วกินเขาก็ได้
มันกินผักนี่มาฮะ
เดี๋ยวสอบเด็ก
นี่
อืม
ซอมบ่
อืม
ที่ซอมบ่ครับ ขอซอมเองก่อน
สอง
ปรุงว่าไม่ต้องปรุงหรอกนะ
ต่อขึ้นสูง ให้ใส่คือ มีรสดี เดี๋ยววันนี้ แล้ววันนี้ใส่น้ำตาล น้ำตาล หรือว่าใส่น้ำตาล
เห็นเพิ่นตั้งแต่น้อยๆตะกี้เนาะ ซุมื้อนี้เพิ่นเป็นลูกเพิ่นจนใหญ่ละ
ตะกี้ได้เรียนทางการที่มาก่อน คนใด ลูกผู้ใด ว่าที่ว่าเอาเพิ่นขึ้น
เออ เออ
ว่าที่ว่าเอาเพิ่นขึ้นจากน้ำแล้วเพิ่นหนาวนะ
อืม
ลูกไอ้บ๊อบบ่
อืม
เดี๋ยวหดมันไหลดิ
นี่ว่าเป็นหลายเป็นหนาว
มันแซ่บเด้ มันอะไร
เนาะ คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆ เนี่ย ประเพณีสงกรานต์ ได้เล่นน้ำได้ ทุกคนก็เฝ้ารอ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง ก็เป็น 2 ปีแล้วบอกว่าได้เล่นสงกรานต์
2 ปีแล้ว
2 ปีแล้วค่ะ บ่มีสงกรานต์
แม่นออกก่อน แม่นออกกินดี
แต่เราก็เอาแม่ออก
มาเลยค่ะ แซ่บๆ นี่กับพี่น้อง
เราใส่ไหนกระเป๋าหลังแล้วก็เอาออกมาให้เขาบอกได้
อยากมีบอกว่า
อืม
เอาไม่ได้
แบบคักแบบเนี้ย
มันก็แถมให้นะ เหมือนไง ว่าบ่
กินแบบชาเขียวเนี่ยแล้วกิน เฉาก๊วยค่ะ เฉาก๊วยชาเขียว 20 บาท แซ่บๆ พี่น้อง กินตับหมูยามใดคิดอยากนั่นอยู่ตลาดเช้า
กับอะไร ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บเนาะ บ่ได้ไปตลาดเช้าโดนละ
เอากิน พอดีกินมือต้น
อิ่มละค่ะ
กินแล้วเด็ก แม่กินบ่เบิด
ถ้าบ่ได้กิน 3-4 มื้อก็ว่าโดนโดนเนาะ ขอบคุณค่ะ 20 บาทพี่น้อง แซ่บ ซิมบ้าง เดี๋ยวตักสิ
มากินก่อนเลย
เดี๋ยวฉันรู้ดีว่า ฉันจะให้เธอกินตั้งแต่เฉาก๊วย เอา
ไม่ได้คน คนก่อน
นะ ยังไม่ได้คนล่ะ ฉันมาตักน้ำให้เธอ
มาแล้ว
อยากอยู่ค่ะ แต่ว่าเราอาย แบบป้อนกันสิเนาะ เราอาย ที่จริงเขาก็มากินอยู่
มันมีกล่องนมเหรอวะ
ไปหาหนูบ่ได้ก็ซื้อหนูเอา
นี่น้องไก่
แซ่บ อิ่มละค่ะ บัดนี้พี่น้อง พามากินข้าวกินน้ำเนาะค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวร้านแม่ด่วนคือเก่ามื้อนี้ค่ะ แซ่บๆ คือเก่าค่ะ มายามใดก็บ่ผิดหวังเนาะค่ะ คนมักก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วกะยังแซ่บตื่มเข้าไปอีกค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เสริมฮักพี่น้องนะคะ